เรามาดูโจทย์ข้อที่สอง หน้าที่ ยี่สิบหก โจทย์บอกต้องการเส้นตั้งฉาก กับเส้นสัมผัสเส้นโค้ง คือ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสามลบเศษหนึ่งส่วน root x ที่ x เท่ากับหนึ่งโอเค เราก็ลองมาวาดเส้นโค้งของเราคร่าวๆ จะได้เส้นโค้ง y ประมาณนี้อ่ะสมมติว่าจุดที่เส้นตรงมาสัมผัสคือจุด x เป็นหนึ่งตรงนี้ก็จะมีเส้นตรงอ่ะสมมติครูให้เป็นเส้นสีเขียวลากมาสัมผัสที่ x เป็นหนึ่งตรงนี้ โอเค ทีนี้เราอยากรู้ว่าเส้นตรงนี้เข้าจุดที่สัมผัส x เป็นหนึ่ง y เป็นอะไร เราก็แค่เอา x เท่ากับหนึ่งไปแทน ในเส้นโค้ง ซึ่งเมื่อแทน x เท่ากับหนึ่งแล้วเราจะได้ค่า y มีค่าเป็นหนึ่งเช่นกันตรงนี้ โอเค ทีนี้ เราอยากรู้ความชันของเส้นสีเขียว เส้นนี้ว่าความชันเป็นอะไร ความชันเกิดจากอะไร ความชัน m ของเส้นสีเขียว ก็เกิดจากการ diff y diff ซึ่ง y diff ในที่นี้ก็คือจะได้เป็น หก เอ็กซ์ กำลังสอง บวกเศษหนึ่งส่วนสอง x กำลังลบสามส่วนสอง แต่เส้นตรงเส้นสีเขียวนี้ มันผ่านจุดหนึ่ง หนึ่งคือผ่าน x เท่ากับหนึ่งดังนั้นเราจะรู้ความชันของเส้นนี้ โดยการแทนที่ x เท่ากับหนึ่ง ก็คือว่าถ้า x เท่ากับหนึ่งเส้นสัมผัสที่ x เท่ากับหนึ่งจะได้ m ก็คือ หก คูณด้วยหนึ่งกำลังสองบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง คูณด้วยหนึ่งกำลังลบสามส่วนสองแสดงว่าความชันของเส้นนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบสามส่วนสอง ความชัน ทีนี้แต่ เส้นตรงที่โจทย์ต้องการมันคือเส้นตั้งฉากกับเส้นนี้ ดังนั้นเราก็ต้องวาดเส้นตั้งฉากมา เส้นตั้งฉากนี้ ก็ผ่านจุดหนึ่งหนึ่งเช่นกันอ่ะครูจะให้เป็นสีแดง ลากมาตรงนี้ แสดงว่าจุดนี้เป็นจุดที่เส้นตรง ผ่าน ตั้งฉากกับเส้นสีเขียว ถ้าเราจะหาสมการเส้นสีแดงตรงนี้ เราจะต้องรู้ว่าความชันของเส้นสีแดงมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แต่เนื่องจากเส้นสีเขียวกับเส้นสีแดง มันตั้งฉากกัน ดังนั้นกฎของการตั้งฉากกันของเส้นตรงสองเส้น ความชันคูณกันจะได้ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะได้ว่า ความชันของเส้นสีแดงก็เลยมีค่าเท่ากับลบสองส่วนสิบสาม โอเค ตอนนี้เส้นสีแดงเรารู้ความชัน แล้วเราก็รู้จุดที่ผ่าน เราจะหาสมการมันได้ ซึ่งสมการเส้นตรงหาจาก y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m x ลบ x หนึ่ง แทนจุดผ่านที่ x หนึ่ง y หนึ่ง และแทนความชันลงไปจะได้สมการเส้นตรงมา โอเค เราเริ่มแทนค่ากันเลย จะได้เป็น y ลบด้วยหนึ่ง มีค่าเท่ากับ m คือลบสองส่วนสิบสาม คูณกับ x ลบ x หนึ่ง ก็คือหนึ่ง คูณกระจายเข้าไปจะกลายเป็น สิบสาม y ลบสิบสาม มีค่าเท่ากับลบ สอง x บวกสอง ย้ายสมการจะกลายเป็น สอง x บวกด้วย สิบสาม y ลบสิบห้า มีค่าเท่ากับศูนย์ นั่นคือความชันสมการของเส้นสีแดงคือ สอง x บวก สิบสาม y ลบสิบห้า เท่ากับศูนย์ คือคำตอบข้อที่สี่